ขยะอาหารที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ และมีน้อยคนนักที่รู้ว่าขยะอาหารเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ ในทุกๆวันขยะอาหารจำนวนมากมักมีจุดจบที่หลุมฝังกลบ แต่ที่นี่เรากำลังเปลี่ยนวิธีคิดสู่การลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ขยะอาหารเหล่านั้นมีคุณค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด ผ่านเส้นทางการจัดการขยะอาหารที่ถูกต้อง โครงการส่งเสริมการป้องกันและลดการเกิดขยะอาหาร และจัดการขยะอาหารจากแหล่งกำเนิด โดยสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยหรือ TEI ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส และกรมควบคุมมลพิษ ให้ความสำคัญในการป้องกันการเกิดขยะอาหารตั้งแต่ต้นทาง ตลอดจนการนำขยะอาหารไปใช้ประโยชน์ และร่วมขับเคลื่อน สร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้ก่อให้เกิดขยะอาหาร ไปยังผู้ต้องการใช้ประโยชน์จากขยะอาหาร วันนี้เราจะพาไปดูเส้นทางของขยะอาหารที่ไม่ถูกทิ้ง แต่ถูกส่งต่ออย่างมีค่า จากห้องอาหารปาริชาติ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สู่ศรัจจันทร์ฟาร์ม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการป้องกันและลดการเกิดขยะอาหาร และจัดการขยะอาหารจากแหล่งกำเนิด เพื่อรับมือปริมาณขยะอาหารที่สูงจากศูนย์อาหารในมหาวิทยาลัยเปิด และจับคู่เกษตรกรเพื่อนำขยะอาหารไปใช้ให้เกิดคุณค่าต่อ
ในส่วนของการจัดการเศษอาหารนะที่เหลือจากห้องอาหารปริชาตินะก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการรวบรวมนะในแต่ละสัปดาห์แล้วก็อาจจะมีการเอาไปทิ้งบ้างแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลังๆก็จะเริ่มมีเรื่องของการจับคู่กับเกษตรกรให้เขามารับนะไปให้สัตว์บ้างบ่อปลาบ้างนะคะ
ทุกวันอังคารและศุกร์ ขยะอาหารเหล่านี้ไม่ได้ไปลงขยะหรือหลุมฝังกลบ แต่เดินทางจากนนทบุรีสู่ศรัจจันทร์ฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อใช้เลี้ยงปลาแทนอาหารเม็ด ช่วยลดค่าใช้จ่ายและสร้างคุณค่าใหม่ โดยไม่กระทบต่อคุณภาพน้ำ ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการจัดการขยะอาหารอย่างยั่งยืน
ไอ้เศษอาหารเนี่ยมันส่งผลดีเลยอย่างแรกเลยก็คือต้นทุนถูกมันมันประหยัดค่าใช้จ่ายของฟาร์มแต่ละที่ได้เลยแล้วก็อ่าส่งผลดีกับปลาเราสามารถขุนปลาได้นานขึ้นเพราะว่าอ่าด้วยต้นทุนที่มันมันต่ำลงอะฮะเราก็สามารถทำขยับขยับไซซ์ปลาให้มันให้มันใหญ่ขึ้นได้โดยที่เรายังคุมต้นทุนเราได้
แม้ว่าห้องอาหารปาริชาติมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จะมองเห็นคุณค่าของขยะอาหาร และเลือกส่งต่อให้เกิดประโยชน์มากกว่าการฝังกลบ แต่ความท้าทายของศูนย์อาหารในมหาวิทยาลัยเปิด คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้บริการที่มีความหลากหลาย จึงได้ร่วมกับนักวิจัย ศึกษาและวิเคราะห์พฤติกรรม รวมถึงปริมาณและองค์ประกอบของขยะอาหาร พบว่าส่วนใหญ่เป็นคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าวและเส้นก๋วยเตี๋ยว ข้อมูลนี้นำไปสู่การขอความร่วมมือจากร้านค้า ให้สอบถามปริมาณอาหารที่ต้องการ และการรณรงค์ให้ผู้ใช้บริการบอกความต้องการก่อนสั่ง จนเกิดเป็นโครงการ ขอให้บอกเพื่อลดขยะอาหารตั้งแต่ต้นทาง ปัจจุบันขยะอาหารเหลือเพียงราว เจ็ด กิโลกรัมต่อวัน และยังถูกนำไปผลิตเป็นปุ๋ยหมัก ใช้บำรุงต้นไม้ในอุทยาน การศึกษาราชมังคลาภิเษก ช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว และลดต้นทุนปุ๋ยเคมี
ก็คือประโยชน์ที่ได้รับนะคะก็คือ หนึ่ง ปริมาณขยะอาหารลดลงนะคะสองก็คือผู้เกี่ยวข้องอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ดูแลตรงศูนย์อาหารเองเนี่ยเขาก็เข้าใจในเรื่องของการคัดแยกขยะมากขึ้นนะคะแล้วก็สามก็คือผู้บริโภคหรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์อาหารมาซื้ออาหารนะคะเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงสั่งยังไงให้ ได้ปริมาณที่เหมาะกับตัวเขาเป้าหมายในการดำเนินการต่อหลังจากนี้นะคะก็คือเราก็มองว่าถ้าจากตรงนี้อาจจะเป็นโรงอาหารหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการนะจริงๆแล้วในมหาลัยเนี่ยมีโรงอาหารอื่นๆอีกนะคะก็อาจจะแบบเอาไปขยายผลนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในแต่ละแต่ละส่วนของมหาลัยเพราะว่าจริงๆจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือของศูนย์สัมมนานะซึ่งซึ่งเขาเองก็คือดูแลตัวห้องอาหารปริชาติอยู่แล้วด้วยนะเขาก็มองว่าเอ๊ะตรงนั้นก็เอาไปขยายผลได้
จากความร่วมมือเล็กๆ สู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ขยะอาหารที่ไร้ค่ากำลังกลายเป็นทางรอด ทั้งสิ่งแวดล้อมและชุมชน คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือพลังที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการจัดการเส้นทางขยะอาหารจากโครงการ ส่งเสริมการป้องกันและลดการเกิดขยะอาหาร และจัดการขยะอาหารจากแหล่งกำเนิด ที่ดำเนินการโดย สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส และกรมควบคุมมลพิษ เพื่อร่วมผลักดันให้เกิดขึ้นจริง